ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี ในปี 2000 ทาคุยะ คิมูระ สุดยอดไอดอลญี่ปุ่น ได้ประกาศในงานคอนเสิร์ตว่า ผมจะแต่งงานกับชิซูกะ คุโด โดยในปีนั้น ทาคุยะอายุ 28 ปี ส่วนชิซูกะอายุ 30 ปี ณ ขณะนั้นบรรดาแฟนคลับที่อยู่ในคอนเสิร์ต ต่างก็ต้องสะอื้นไห้กันเป็นแถว และเป็นวันที่บรรดาสาวๆทั่วประเทศต้องอกหักไปตามๆกัน ขณะเดียวกันชิซูกะก็กลายเป็นศัตรูของผู้หญิงกว่าครึ่งประเทศ หลังจากเรื่องนี้แพร่ออกไป สื่อต่างๆก็ประโคมข่าวกันยกใหญ่ จนกลายเป็นประเด็นฮอต สื่อมวลชนต่างเปรียบเทียบว่า ก่อนหน้านี้มีเพียงการสิ้นพระชนม์ขององค์จักรพรรดิเท่านั้น ที่จะทำให้ผู้คนโศกเศร้าเสียใจถึงเพียงนี้ เพราะตอนที่เขาประกาศข่าวการแต่งงานนั้น เป็นช่วงที่กำลังโด่งดังสุดขีด แล้วการตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับชิซูกะของเขา เป็นเพราะรักแท้อย่างนั้นหรอ บางคนบอกว่าความจริงแล้ว ผู้หญิงที่ทาคุยะรักมากที่สุดไม่ใช่เธอหรอก เราค่อยๆมาฟังเรื่องนี้ไปด้วยกันเลยครับ ทาคุยะ คิมูระไม่เพียงแต่หน้าตาหล่อเหลา แต่ยังเป็นนักแสดงที่เคยได้รับรางวัลออสการ์ของญี่ปุ่น สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมากที่สุดอีกด้วย คนที่เคยติดตามซีรีส์ญี่ปุ่น คงต้องคุ้นเคยกับผลงานของทาคุยะกันเป็นอย่างดี เพราะซีรีส์ญี่ปุ่นที่เรตติ้งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ 10 เรื่องแรกก็มีถึง 6 เรื่องที่ทาคุยะนำแสดง จากการโหวตผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในซีรีส์ญี่ปุ่น 100 อันดับแรก ทาคุยะก็ยังคงครองบัลลังก์แชมป์ไว้อย่างมั่นคงเสมอ ในปี 1996 เมื่อวุ่นนักรักซะเลยออกอากาศ ก็โด่งดังเป็นพลุแตก จนทำให้ทาคุยะกลายเป็นเทพบุตรแห่งเอเชีย แสดงพรสวรรค์ทางการแสดง ด้วยการสวมบทบาทเป็นเซนะ ฮิเดโทชิ ครูสอนเปียโนที่ขาดความมั่นใจ แต่แอบหลงรักเรียวโกะ หญิงสาวเรียบร้อยคนหนึ่งมาตลอด ทว่าสุดท้ายกลับมีใจให้กับนางแบบที่บุคลิกโผงผางและแก่กว่าตนเองถึง 6 ปี ตอนที่เขาแสดงนำในซีรีส์รักอันน่าประทับใจเรื่องนี้ ทาคุยะเพิ่งอายุเพียง 24 ปี และจากผลงานดังกล่าวทำให้จำนวนแฟนคลับของเขาเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ชีวิตไม่จำเป็นต้องทุ่มเทพยายามตลอดเวลาหรอก บางครั้งที่เหนื่อยล้าก็ควรจะหาเวลาให้ตัวเองได้พักยาวๆบ้าง ประโยคฮิตจากซีรีส์เรื่องนี้ได้กลายเป็นสโลแกนประจำใจของใครหลายคน ต่อมาก็มาถึงช่วงเวลาอันโชติช่วงของเขา เมื่อทาคุยะได้นำแสดงในเรื่องรักนี้เพื่อเธอ Love Generation Beautiful Life และ Hero ผมฮีโร่นะครับ เป็นต้น จนสร้างสถิติการรับชมที่สูงมากเป็นประวัติการณ์ พูดได้เลยว่าซีรีส์ญี่ปุ่นมากกว่าครึ่งที่เรตติ้งสูงล้วนเป็นผลงานการนำแสดงของเขา ทาคุยะเป็นชายในฝันของหญิงสาวทั่วประเทศ ตอนที่เขากำลังโด่งดังนั้น เคยได้รับความนิยมมากถึงขนาดไหนหรอครับ ถึงขั้นที่ต้องมีคนคอยเฝ้าโปสเตอร์ของทาคุยะที่ติดกลางแจ้ง เพราะไม่อย่างนั้นต่อให้ติดไว้สูง 2-3 เมตร มันก็จะหายวับไปเพียงแค่ชั่วข้ามคืน ไม่ว่าทาคุยะจะสวมบทบาทเป็นคนอาชีพไหน ในปีเดียวกัน อาชีพนั้นก็จะฮิตขึ้นมาทันที เช่นในเรื่องวุ่นนักรักซะเลย แค่เขาเล่นเปียโนเพียงไม่กี่ตอน ก็ทำให้มีผู้ชายไปลงเรียนเปียโนเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ในเรื่องฮีโร่เมื่อปี 2001 เขาสวมบทบาทเป็นอัยการ ต่อมาอาชีพนี้ก็กลายเป็นวิชาที่คนนิยม สมัครสอบเข้าเรียนต่อมากที่สุด ในปี 2003 ซีรีส์เรื่อง Good Luck เขาก็ได้รับบทบาทเป็นนักบิน ซึ่งตั้งแต่เหตุการณ์ 11 กันยาเป็นต้นมา ธุรกิจการบินที่เคยถดถอย ก็มีคนแห่ส่งใบสมัคร เข้ามาจนมืดฟ้ามัวดิน ในปี 2004 ในเรื่อง พราย เกมรักเกมลุ้น เขาสวมบทบาทเป็นนักฮอกกี้น้ำแข็ง ทำให้กีฬาประเภทนี้ที่เคยกระแสเงียบเหงา กลายเป็นที่นิยมมากขึ้นภายในชั่วขณะ เด็กจำนวนมากต่างรบเร้าขอไปเรียนฮอกกี้ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาทรงอิทธิพลมากจริงๆ ในยุคที่ยังไม่มีการศัลยกรรมและโฟโต้ช็อป ความหล่อเหลาของเขาจึงเป็นของแท้จากธรรมชาติดั้งเดิม ทาคุยะ คิมูระ เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 1972 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แต่เนื่องจากงานของพ่อแม่ทำให้วัยเด็กเขาต้องย้ายบ้านตามครอบครัวไปอยู่เมืองต่างๆทั่วประเทศ จนกระทั่งตอนที่เรียนอนุบาลปีสุดท้าย จึงได้ย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดชิบะอย่างถาวร ทาคุยะเป็นเด็กน่ารักและสดใสร่าเริง แม่ของเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ลูกชายเกิดมา ทุกวันเธอจะรีบทำงานบ้านทุกอย่างให้เสร็จ เพื่อจะได้อุ้มทาคุยะและดูใบหน้าน้อยๆของเขาที่ดูยังไงก็ไม่มีทางเบื่อ เนื่องจากพ่อแม่หย่ากันตั้งแต่ยังเล็ก ทาคุยะจึงเติบโตมากับฮานาโกะผู้เป็นแม่ ตอนยังเด็กเขาค่อนข้างผอมทำให้มักถูกกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆ แต่ทาคุยะกลับไม่เคยร้องไห้เพราะเรื่องนี้ เขายังมีน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อ ชุนซากุ คิมูระ โดยชุนซากุสูง 180 เซนติเมตร เป็นนักอเมริกันฟุตบอลดาวเด่น ขณะที่ทาคุยะอายุได้ 15 ปี ป้าก็นำรูปภาพของเขาส่งไปให้กับ Johnny and Associate ไม่นานทางบริษัทก็โทรศัพท์มาบอกให้ทาคุยะเข้าไปรับการสัมภาษณ์ ในตอนแรกเขาได้ปฏิเสธไป แต่พนักงานของบริษัทก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงโทรมาตื้ออีกหลายครั้ง ดังนั้นแม่จึงได้ช่วยกระตุ้นให้เขาลองไปแคสดู ตอนสัมภาษณ์เขาถูกจัดให้เรียนเต้นกับอีกหลายคน จากคนที่เต้นไม่เป็นเลย ก็ได้เรียนสดๆตรงหน้างาน ก่อนจะผ่านการทดสอบมาได้ในที่สุด เห็นได้เลยว่าเขามีพรสวรรค์มาก การสัมภาษณ์ผ่านไปอย่างราบรื่น ทางบริษัทจึงได้เซ็นสัญญาการเป็นศิลปินกับเขา ในปี 1988 ทางบริษัทก็ได้เลือกสุดยอดศิลปินชาย 6 คน รวมถึงทาคุยะ เพื่อก่อตั้งวง SMAP ขึ้น หลังจากเรียนรู้และฝึกซ้อมอยู่นาน 2 ปี ในปี 1991 เพลง Can't Stop Loving ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 1993 ทาคุยะได้ร่วมแสดงในซีรีส์โทรทัศน์เรื่อง The Dancing Girl of Izu โดยสวมบทบาทเป็นคาวาซากิ ซึ่งเรื่องนี้เป็นผลงานการประพันธ์ของยาสุนาริ คาวาบาตะ นักเขียนนวนิยายและเรื่องสั้นญี่ปุ่นคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม เห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มเปิดตัว เขาก็สามารถคว้าโอกาสอันดีมาไว้ในมือได้ ใครบอกให้เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางการแสดงมากขนาดนี้ล่ะครับ ในปี 1994 ซีรีส์เรื่องพรุ่งนี้ก็สายเกินไปได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ดี ปีเดียวกัน ทาคุยะก็คว้ารางวัลออสการ์ญี่ปุ่น สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง Hit the Goal มาได้ หลังจากเดบิวต์มานานกว่า 20 ปี เขาก็สร้างปาฏิหาริย์ในวงการบันเทิงนับครั้งไม่ถ้วน จนถึงปัจจุบันก็ยังทำลายสถิติ โดยขึ้นเป็นผู้ชายยอดนิยมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นต่อเนื่องนาน 15 ปี และยังเป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลออสการ์ญี่ปุ่น สาขานักแสดงนำชายมากครั้งที่สุดอีกด้วย ตั้งแต่ปี 1986 ถึง 2016 ซีรีส์เรตติ้งสูง 5 อันดับแรกของญี่ปุ่น มีถึง 4 เรื่องที่นำแสดงโดยทาคุยะ ไม่ว่าเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอะไร สินค้าก็จะขายหมดอย่างรวดเร็ว ในปี 1996 บริษัทเครื่องสำอางของญี่ปุ่นอย่างคาเนโบ คอสเมติก ได้เชิญให้ทาคุยะมาถ่ายโฆษณาลิปสติก ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีศิลปินชายคนไหน เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้ลิปสติกมาก่อน ดังนั้นเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปก็สั่นสะเทือนวงการโฆษณาทันที และหลังจากออกอากาศก็สั่นสะเทือนทั่วทั้งญี่ปุ่นไปจนถึงทั้งเอเชีย ทาคุยะกลายเป็นศิลปินชายคนแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับลิปสติกในประวัติศาสตร์ และลิปสติกรุ่นที่เขาโฆษณาก็มียอดขายถึง 3 ล้านแท่งภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือน ซึ่งยอดขายลิปสติกที่มากที่สุดก่อนหน้านั้นเคยอยู่เพียงแค่ 500,000 แท่งเท่านั้น รีวายเองก็เพราะมีทาคุยะเป็นพรีเซนเตอร์จึงเริ่มเป็นที่นิยมทั้งในญี่ปุ่นและเอเชีย หลังจากทาคุยะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถโตโยต้า RAV4 ก็ทำให้ยอดขายพุ่งทะลุเหมือนกัน จนโตโยต้าต้องเพิ่มยอดการผลิตขึ้นถึง 3 เท่า กว่าจะเพียงพอต่อความต้องการของตลาด ในปี 1990 ขณะที่ทาคุยะอายุ 18 ปี ในการประกวดนางแบบครั้งหนึ่ง เขาได้มีโอกาสพบกับคาโอริ อิโตะ ซึ่งเป็นหนึ่งในนางแบบครั้งนั้น เธอมีรูปร่างหน้าตาที่สะสวยมาก จากนั้นพวกเขาก็คบหาดูใจกันเป็นระยะเวลานานถึง 9 ปี ยิ่งทาคุยะโด่งดังมากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็มักจะถูกปาปารัสซี่แอบถ่ายบ่อยขึ้นเท่านั้น จนครั้งหนึ่งถึงขั้นมีเรื่องไม่ลงรอยกับนักข่าวเลยทีเดียว ทำให้สุดท้ายคาโอริก็ทนรับแรงกดดันไม่ไหว จึงได้บอกเลิกไป แต่เพื่อขอคืนดีทาคุยะถึงขั้นขอแฟนสาวแต่งงาน แต่คาโอริอยากจะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา จึงได้ยืนกรานที่จะยุติความสัมพันธ์ ความรักครั้งที่2ของทาคุยะก็คือชิซูกะ คุโด ในปี 1997 ทั้งสองรู้จักกันเพราะได้ไปออกรายการเดียวกัน ในเดือนเมษายนปี 2000 ข่าวความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ถูกเปิดเผย หลังเดินทางกลับจากเกาะทาเนงาชิมะ ด้วยการสวมชุดคู่ ไม่นานต่อมา ทาคุยะก็ประกาศข่าวแต่งงานฟ้าแลบ และเพราะงานวิวาห์นี้ทำให้ต้นสังกัดต้องยกเลิกการโปรโมทซีรีส์เรื่องฮีโร่ละครโทรทัศน์เรื่องแรกที่เขาแสดงหลังแต่งงานทั้งหมด ทว่าแม้จะเป็นอย่างนั้นเรตติ้งของซีรีส์เรื่องดังกล่าวก็ยังคงสูงมากอยู่ดี จนกระทั่งกลายเป็นละครโทรทัศน์เรื่องแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่มีเรตติ้งทุกตอนสูงกว่า 30% เห็นได้ชัดว่าแม้จะไม่มีการโปรโมทแต่รัศมีของเขาก็ไม่เคยจางหายไป จากการประกาศข่าวการแต่งงานฟ้าแลบของทาคุยะเพียงแค่ชั่วข้ามคืนก็ทำให้ชิซูกะที่มีฉายาว่าแมวป่าน้อยกลายเป็นศิลปินหญิงที่ชาวญี่ปุ่นเกลียดขี้หน้ามากที่สุด ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงปลายยุค 80 ชิซูกะเคยโด่งดังมาก เธอเป็นศิลปินชั้นแนวหน้าที่โด่งดังไม่แพ้ทาคุยะเลย แต่ระหว่างหน้าที่การงานกับทาคุยะ เธอก็ยังยืนกรานที่จะเลือกอย่างหลัง ในเดือนพฤศจิกายนปี 2000 ข่าวการตั้งครรภ์ของชิซูกะก็ถูกเผยแพร่ออกมา หลังจากคอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง ทาคุยะจึงได้จัดงานแถลงข่าวประกาศเรื่องที่ตนเองกำลังจะแต่งงาน ซึ่งตอนนั้นชิซูกะได้ตั้งครรภ์ 4 เดือนแล้ว เนื่องจากมีเจ้าบ่าวเป็นไอดอลซึ่งมีแฟนคลับนับไม่ถ้วน อีกทั้งยังเป็นการท้องก่อนแต่ง ทำให้ชิซูกะกลายเป็นศัตรูของผู้หญิงญี่ปุ่นทั่วประเทศไปโดยปริยาย และติดอันดับศิลปินหญิงที่คนเกลียดขี้หน้ามากที่สุด 10 อันดับแรกอยู่นานหลายปี ทาคุยะเคยกล่าวเอาไว้ว่า ผู้ชายที่ไม่มีอะไรให้ปกป้อง ไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริง ต่อมานักข่าวได้ถามเขาว่าทำไมจึงประกาศเรื่องแต่งงาน เขาตอบว่าทำไมต้องโกหกด้วยล่ะ ความจริงใจในความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่พบได้ยาก เพราะบางครั้งมันก็อาจจะไม่ถูกใจ แต่ความจริงใจเป็นสัญลักษณ์ของการให้เกียรติ ถ้าหากไม่ให้เกียรติกัน แค่เพื่อต้องการให้คนถูกใจ แล้วมันจะมีความหมายอะไร การได้พบกับผู้ชายอย่างทาคุยะที่มีความจริงใจในความรัก ถือเป็นความโชคดีของชิซุกะ แต่ก็มีข่าวลือออกมาว่า แท้จริงแล้วผู้หญิงที่ทาคุยะรักมากที่สุดกลับเป็นคนอื่น นั่นก็คือโทโมโกะ ยามางูจิ ซึ่งเคยร่วมแสดงกับทาคุยะในซีรีส์เรื่องวุ่นนักรักซะเลย และเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางรักข้างเดียวของเขา ตอนนั้นทาคุยะในวัย 23 ปี ได้พบกับทาโมโกะซึ่งอายุ 31 ปี ทั้งสองคนเป็นพี่สาวน้องชายที่อายุห่างกันถึง 8 ปี พอรู้จักกันในกองถ่ายทำให้สามารถแสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับเป็นคู่รักกันจริงๆ แต่เมื่อทาคุยะสวมบทบาทนี้แล้ว เขาก็ไม่สามารถถอนตัวออกมาได้อีกเลย แม้กระทั่งในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าขณะถ่ายทำตนเองไม่เคยคิดว่ากำลังแสดงอยู่ แค่ถ่ายทอดทุกอย่างไปตามธรรมชาติ คู่จิ้นอย่างพวกเขาตอนนั้นก็มีแฟนคลับเยอะมาก ถึงขั้นที่มีนักแสดงหญิงคนหนึ่งเคยพูดเอาไว้ว่า ฉันเคยคิดว่าพวกเขาจะแต่งงานกัน เพราะรู้สึกว่าทั้งคู่ควรจะแต่งงานกันจริงๆค่ะ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังลุ้นให้ทั้งสองลงเอยกันอยู่นั่นเอง โทโมโกะก็ตอบรับคำขอแต่งงานของโทชิอากิ คาราซาวะ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเข้าสู่ประตูวิวาห์จนทำให้ทาคุยะต้องพยายามหลีกเลี่ยงการร่วมเฟรมกับโทชิอากิในชีวิตจริง เพื่อไม่ให้มีท่าทีเก้ๆกังๆ ตอนเผชิญหน้ากันหลุดออกมา เมื่อลองย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ที่ทาคุยะพูดถึงโทโมโกะก็ได้แต่ทำให้ถอนหายใจ เมื่อไหร่ที่มีคนถามว่าในบรรดานักแสดงหญิงที่เคยร่วมงานด้วย คุณประทับใจใครมากที่สุด คำตอบของเขาก็จะมีเพียงอยู่แค่ชื่อเดียว นั่นก็คือโทโมโกะ ยามางูจิ ในบทสัมภาษณ์ยุคแรก ทาคุยะยังสารภาพว่าเคยชอบ เคยใจสั่น แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ทันได้บอกความรู้สึกออกไป เธอก็แต่งงานแล้ว และในรายงานหนึ่งเขาก็พูดว่าถ้าต้องพบกับเขา ผมจะตื่นเต้นมาก คนคนนั้นก็คือโทโมโกะ ยามางูจิ ประโยคนี้แม้ทั้งสองจะอายุหลายสิบปีกันแล้ว แต่เมื่อทาคุยะได้พบกับโทโมโกะจริงๆ เขาก็ยังคงตื่นเต้นมากอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น ในปี 2015 โทโมโกะได้ไปออกรายการของทาคุยะ ซึ่งตอนนั้นท่าทางของเขาก็ผิดไปจากทุกครั้ง คุณจินตนาการออกไหมครับ ท่าทีของทาคุยะในวัย 44 ปี ที่เมื่อได้พบกับโทโมโกะก็ยังคงเหมือนหนุ่มน้อยที่ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก ทั้งไม่กล้าสบตาและการกระทำยิบย่อยอื่นๆอีก แม้กระทั่งการแอบมอง ก่อนจะแกล้งทำเป็นหันไปทางอื่น หรือเมื่อมองอย่างอื่นอยู่ ก็จะแกล้งทำเป็นไม่สนใจโทโมโกะเป็นต้น จนถึงตอนนี้เมื่อได้พบคนที่เคยแอบชอบ ก็ยังคงตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก เหมือนกับเด็กหนุ่มวัยรุ่น เพราะสำหรับทาคุยะแล้ว โทโมโกะก็เปรียบเสมือนรักแรกของเขา การแต่งงานที่ดีย่อมช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตให้เติบโตและก้าวหน้ากลายเป็นตัวเองในแบบที่อยากเป็น เมื่อมองดูภาพครอบครัวของทาคุยะ ก็สามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน ความฉลาดของทาคุยะอยู่ตรงที่เขารู้จักแยกแยะระหว่างชีวิตการแสดงกับชีวิตจริงทำให้กลายเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสัน เอาล่ะครับ เรื่องราวในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ